ดีครับ <coughs> ทำกับข้าวหนึ่งเมนูดีกว่า วันนี้ได้นี่มาครับ เต้าหู้คิโนะนะครับ เราจะทำอาหารจีนสัก หนึ่งเมนู ครับ อาหารของเราวันนี้ชื่อว่า หม่าโผตู้ฟู่ ตู้ฟู่คือเต้าหู้เนี่ยนะครับเต้าหู้หมาเมนูหม่าโผครับ โอเคเอาเอาเต้าหู้ออกมาสักก่อน วางไว้วางไว้วางไว้ ครับเป็นจ่องจ้ำเลย เดี๋ยวหั่นเต้าหู้ครับ โอ้สวยงามครับเต้าหู้ หั่นให้เป็นเต๋านะครับ ปึ๊บแล้วก็นี่ อันนี้ ไม่มีกฎตายตัวนะครับตามชอบเลย ท่านบอกว่าผ่ากลางอีกก็ยอมได้ครับผมจะเอา ต้มในน้ำที่ใส่เกลือสัก ห้านาที นะครับ เต้าหู้นั้นต้มสักหน่อย นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เอาละครับต้มเต้าหู้ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียม ผัด น้ำมันนิดนึง นิดเดียวพอ แล้วนี่ผมมีกระเทียมสับ กระเทียมลง <coughs> เข่งสับหน่อยครับเอากลิ่น เทียมหมูสับเราลง ว้าว ส่วนผสมตามนี้เลยนะครับกระเทียมขิงซอย <coughs> หมูสับ ตามชอบเลยครับ น้อยไปก็เติม ผัดให้เขาสุกสัก นิดหนึ่ง โดนความ <coughs> เราขยี้ยีให้เขาแตกตัวกันนะครับ พอหมูเริ่มสุกสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ซอสพริก เสฉวนเราลงครับ เลื่อนเลื่อน ปิดเองนะเนี่ย ชืดชืดชืดมือเรารื่น สักหนึ่งช้อนชาจากน้ำมันอีกนิด หนึ่งช้อนชาน้ำมันอีกนิด นะครับ ซีอิ๊วหน่อยครับ เห็นสีไหมครับ โอเค ขอน้ำตาลนิดหนึ่ง ผมใช้สายแดง กลิ่นออกแล้วครับหม่าโผตู้ฟู่ต้องมีกลิ่นพริกเสฉวนเนี่ยแหละ ใส่น้ำสะอาดลงไปนิด เร่งไฟได้เลยครับ เอาละครับเดือดแล้วครับเอาเต้าหู้ที่เราลวกมา อร่อยแน่นอน รับประกัน ฟังจากเสียง <laughs> ถึงตอนนี้ก็เบาๆนะครับ เบาๆ ต้นหอม เยอะๆ ชัดไหมครับ เอาละครับปิดไฟเป็นอันเสร็จครับเมนูของเราวันนี้ ตักเสิร์ฟครับ พอดีเลย ให้ดูกันชัดๆครับ หม่าโผตู้ฟู่